ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทในหนังสือเรื่องประวัติครมปานต่อไปแต่ว่าหนังสือเรื่องนี้เวลาที่บันทึกบรรดาแทนพุทธบริษัทเวลานั้นกําลังป่วยมากตอนนี้หากว่ามีอะไรยขอต่อขอเติมบ้างเพื่อความเข้าใจอรมรรดาท่ทนพุทธบริษัท เป็นว่าขอย้อนต้นเรื่องสักนิดหนึ่งเรื่องหอกวันวันเบ้นพันนาเป็นน,านาั้นว่าขอพูดเรื่องของพระองค์นั้นต่อไปนะเอา,อางี้ดีกว่ามาขึ้นตอนนี้ท่านยอมรับผิดว่าท่านทำผิดอะไรไว้บ้างเป็นนั้นว่าท่านเจ้าคุณที่จะต้องลงอเวจีมหานรก เมื่อท่านขึ้นมาจากคุมนรกท่านก็บ,บอกตามนี้วันหนึ่งเมื่อบวดแล้วไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่พอใจในการเจริญสมถะภาวนาและก็วิปัสสนาภาวนาไม่ั้งสามรายการนี้ไม่เคยสนใจผิดความหมายของความเป็นพระโด้วยพระถีอว่าพระสงฆ์เนี่อาชพระพระสงฆนะ์นี ือว่าพระสงฆ์เป็นศาสนาที่พึ่องอันดับหนึ่งในสามระดับคือพุทธรัตนะได้แก่พระพุทธเจ้าธรรมรัตนะได้แก่พระธรรมสังฆรัตนะได้แก่พระสงฆ์นี้พระสงฆ์ก็เป็นรัตนะอันหนึ่งคือเป็นที่พึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัทการนี้เป็นที่พึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์มีศีลหนักกว่าคระวาส สองต้องมีสมาธิตั้งมั่นเป็นฌานสมาบัติสามมีวิปัสนาญาณเป็นเครื่องขัดเกลากลอารมณ์ชั่วของจิตที่เรียกว่ากิเลสนี่ทั้งสามรายการนี้ท่านบวชแล้วท่านเป็นเจ้าคุณตั้งแต่ก่อนเป็นเจ้าคุณแล้วก็มาเป็นเจ้าคุณท่านไม่ได้เคยสนใจ ท่านบอกว่าจะาน้นปฏิปทาในฐานะที่เป็นประสงค์ในพระพุทธศาสนาของท่านบกพร่องเต็มตราท่านพูดต่อไปว่าเมื่อทำตนไม่สมควรก็จึงได้จัดเป็นความผิดคือเป็นคนลงเป็นคนลวงโลกหลอกชาวบ้านว่าเป็นพระเอาเปรียบชาวบ้านคอยรับประเคงของที่เขาถวายเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจำหลาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เวลานี้ท่านได้มโนยิธิกันมากเรื่องนี้จะเป็นความจริงและไม่จริงประการใดขอทุกท่านใช้กําลังใจของท่านให้ส่งตัวทำจิตให้สะอาดปราศจากมลทินใดๆแล้วก็ลงไปชมดูน,นรกบ้างจะเป็นการสมควรเพื่อเป็นการท้าไม่ใช่ท้าทายนะเป็นการยืนยัน าการที่พบนี่เป็นการพบในสมัยมาตมาเป็นเด็กได้บอกแล้วนี่การเป็นเด็กไม่รู้ว่าฌานสมาบัติไปยังไงแต่ว่าตอนนี้ถ้าจะถามว่าฌานสมาบัติยังอยู่ไหมก็ต้องตอบว่าเรื่องของเด็กก็เด็กเรื่องของความเป็นพระก็เป็นพระไม่เกี่ยวเนื่องกันเป็นพระนี่อาจจะเร็วกว่าเด็กก็ได้เพราะว่าตอนเป็นผู้ใหญ่มาก็จะโชวส์สาวท่านเยอะแยะจนท่านเอื่มไปเลย การที่จะบทมาได้นี่กำลังใจดีก็เพราะเอื่อมเอื่มเรื่องความรักระหว่างเพศถ้าถามว่าทำไมยังเอื่มก็นึกเอากวแล้วกันของกินถ้าไม่พอกินมันก็หิวถ้ากินพอดีพอดีก็มีความสบายถ้ามีมากเกินไปมันก็เอื่อมหมดเรื่อง นี่บริการที่สองได้บอกว่าศึกษาพระบารยติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรมอันนี้น่าคิดน่าคิดนะเวลานี้มีบ้างไหมมุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้านเป็นทางนำทรัพย์สินไม่เกิดแก่ตนนี่นักเทศนักสอนนักปาฐกาถาแต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าตำแหมงต่แหมงจบคน ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์เป็นส่วนสาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระพุทธศาสนาเอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้อันเป็นวิสัยของครวาสพระท่านห้ามไม่ทำแต่ก็ฝืนทำนี่เป็นความผิดตอนนี้สมมติว่าถ้าเป็นพระที่มีอำนาจบาสนาในการปกครองสงฆ์ถ้ามีพระพิกษุสมมเนนที่อยู่ในการปกครอง ทำผิดพระราชัญญัติปกครองคณะสงฆ์ทำผิดกฎมหาเทระสมาคมทำผิดกฎหมายทำผิดวินัยแต่ว่าต้องดือ้อดึงไม่สามารถจะลงโทษกันได้นี่อยากจะทราบอารมณ์รกรอเปล่าก็ไม่ทราบนะั้นเมื่อสมัยเป็นเด็กไม่รู้ถ้ารู้ก็จะถามท่านจะลงในสองข้อนี้บางรอเปล่าอันนี้ก็ขอมันดาท่านอ่างหลาย ที่ส่งคุณความดีช่วยกันพิจารณาด้วยสามเมื่อมีทรัพย์ความ,มเมื่อมีทรัพย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศเมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษแม้แต่ผู้ทรงฌานแกพูดแล้วก็ชี้มาที่ฉันตามมือนะก็ยังกล้าคัดค้านเยียดหยามเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง สี่ในฐานะที่ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะสมัยนั้นพระราชาคณะไม่มีสะพรั่งมันดอกเห็ดย่างสมัยนี้ใครเป็นครูหรือเป็นเจ้าคุณเป็นพระครูหรือเจ้าคุณศักดิ์ศรีก็ใหญ่น่าดูมากเจ้าคุณหายากมันหาหัวออทพิษและมีพิษมากด้วยเพราะว่าจะไปไหนก็ต้องตอนรับ กันอย่างเจ้ามาในเจ้ามันมีศาลนะสมัยก่อนนี้เจ้าคุณก็ื่อท่านเจ้าเพราะหายากจริงๆจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่ง,จ,ง,งจะมีพระราชาคณะองค์หนึ่งแล้วไม่มีแสนยากเต็มทีโดยมากเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระครูแล้วก็จังหวัดหนึ่งจะมีพระครูเพียงแค่สองสามคนพวกเราถ้าเป็นพระเล็กๆเ,เห็นพระครูเข้าก็รู้สึกทึ่งว่าท่านเป็นผู้มีบุญมัสนาใหญ่ เวลานี้พระราชาคณะราคาถูกเต็มที <c oughs> รู้สึกว่าบางทีบางท่านไปไหนเลยไม่มีราคาเสียเลยก็มีบางท่านอีท่งความมีดีก็มีศักดิ์ศรีใหญ่อันนี้ก็นามโมทนาคุยต่อไปเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ตรงใหญ่ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยใต้บังคับบัญชาก็มากใครอยากจะยศตำแหน่งก็ต้องเสียเงินเสียทองตามอัตราราคาอัตราราคาที่จะพึงได้คือถ้าต้องเสียเงินตามอัตราของแต่กล้าใหญ่ต้องนิมนเทติดเงินก้อนใหญ่ๆเวลามาขอยศตำแหน่งก็ต้องพาต้อหาผ่านมาประเคนมีแบงใบใหญ่ๆ ท่านก็นเลยกลายเป็นพระที่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่และก็มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้เขากู้มากๆมีทองที่รับจำนำไว้เส้นใหญ่ๆมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆและก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ รวมความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่ลอกลวงใหญ่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ตกตะกคุมใหญ่สมกับวาสนาบารมีใหญ่นี่วันก่อนไม่จบตรงตรงนี้จะตัดไปซะเลยทีเดียวก็เกรงว่าจะไม่เข้าใจต่อไปได้ถามท่านว่าขณะที่มีทรัพย์สินอะไรอยูนะ่ขณะนี้มีทรัพย์สินอะไรอยู่พอที่เย็บเครื่องยืนยันความใหญ่ของท่านบาง ท่านก็ตอบว่าตามที่คณะกรรมการสำรวจสิ่งของที่ได้แล้วาในขณะน,นี้มีเงินสดอยู่เจ็ดหมื่นสามพันสามสิบสองบาทเจ็ดิบห้าสตาง์แล้วก็ทองคำที่รับจำนำไว้สามสิบห้าบาททองคำที่ซื้อไว้เองเพื่อ,เพ,อเพื่อเตรียมมั่นแม่สาวน้อยจะของร้านขายของมีค่ามีน้ำหนักห้าสิบบาทนะนเป็นพระยังจะมีเมีย ของที่คณะกรรมการตรวจไม่พบก็คือเงินที่จะบ้านกู้ไปสี่หมื่นบาทเศษอันนี้ไม่มีหลักฐานถามได้ว่าของที่ว่ามีขนาดนี้อยู่ที่ไหนแต่ก็บอกว่าคณะกรรมการควบคุมไว้แล้วก็ถามท่านน้ว่าวันนี้คุณยายที่ไปเยี่ยมศพท่านคุณยายจะทราบเรื่องนี้ไหมแต่ก็ตอบว่าทราบ เพราะว่าคณะกรรมการเขาเขียนทรัพย์สินที่คนได้ใส่แผงกระดานใส่แผงกระดานประกาศไว้ดีใจที่ได้หลักฐานมายืนยันกับคุณท่านใหญ่ในสมบัติมานะนี่เรื่องทรัพย์สินนี้มันได้ยากโยมพัทธบริษัทในหลายสมัยนี้มันก็มีก็อย่าขอพูดถึงเจ้าหน้าอําเภอองค์หนึ่งแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดองค์หนึ่ง ในเวลาระยะกระชัยใชั้นนี่เองท่านตายไปไม่กี่ปีนะักอันนี้ก็ไม่ได้มาประจานท่านนะแต่ความจริงมันก็ต้องเป็นความจริงมีท่านเจ้าหน้าอําเภอท่านหนึ่งเมื่อเวลาตายปรากฏว่าเขาค้นพบหลักฐานว่ามีเงินอยู่สองแสนบาทเศษแล้วก็ในจำนวนเงินสองแสนบาทเศษนี้มันเหลืออยู่จริงๆประมาณหมื่นบาทเศษ นอกจากนั้นก็มีสมุดเล่มหนึ่งเขียนไม่ว่าใครกู้ไปเท่าไรแล้วก็ท่านก็เซ็นชื่อไว้แล้วก็มีคนกู้คนยืมเน่ะเซ็นชื่อรับรองไว้แล้วก็มีพยานเป็นนั้นว่าเงินสองแสนบาทเศษเนี่ยเป็นเงินที่กู้ไปหรือเงินอยู่หมื่นบาทเศษต่อมาคณะกรกรมการตรวจทรัพย์สินก็เชิญคนที่มีรายชื่อตามนั้น มาเขาบอกว่าเงินจํานวนทั้งหมดนี้เขาใช้คืนไปหมดแล้วแได้ว่าท่านผู้เป็นเจ้าของไม่ได้ขีดค่าหรือไม่ได้หมายเหตุไว้ว่าชําระแล้วนี่เห็นไหมเรื่องทรัพย์สินของจ้าบ้านน่ะทาใช้ไม่เป็นเขาบูญเขาให้มาดีการบูชาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเราจะคิดไปทีว่าถ้าเราไม่บวช ถ้ามีใครก็ย่ให้เราแบบนั้นไหมเขาก็ต้องไม่ให้เพียงเอาของไปจำนำจำจองไปขายเขาเขาก็ต้องดูแลดูอีกดีไม่ดีเขาก็ไม่ให้เขาไม่ยอมรับจำนำไม่ยอมรับซื้อตอนนี้พระที่จะต้องลงนรกเพราะเหตุนี้นะมีมากคำว่าเงินส่วนตัว นี่พบมาเยอะเลยในชีวิตในฐานะที่มีชีวิตห่มผ้าเหลืองมาแล้วเกือบจะ 7, เจ็ดเกือบจะห้าสิบปีเวลานี้อายุเกือบจะเจ็ดสิบปีอยู่แล้วจึงถอนคำว่าเกรงใจถอนคำว่าวันไหวในบรรดาพวกอรัชีทั้งหลายที่ทั้งเป็นพระและเป็นครวาต์ ที่กำลังทำลายพระพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ที่ท่านดีมีมากที่ชั่วเกินที่จะยอมรับนับถือว่าเป็นพระและเป็นพุทธศาสนิกชนก็มีมากเวลานี้มิจฉาทิฏฐิกำลังมีอำนาจแต่ว่าสัมมาทิฏฐิกำลังทวีตัวขึ้นเป็นนั้นว่ากายเข้าใจว่าถวายมาเป็นส่วนตัวแล้วก็ลืมตัวว่าเป็นพระ จัดเงินจํานวนนั้นไว้เป็นส่วนตัวโดยเฉพาะซื้อไร่เื้อนาสาโททำทำทำอะไรต่างๆที่ไม่ใช่สถานะของเป็นพระอันนี้ลงนรกเพราะลืมไปว่าตัวเป็นพระความจริงเขาให้มาเป็นส่วนตัวดีแล้วที่เราหิวก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยว,ยว,ยวได้หิวกาแฟก็กินกาแฟได้แต่เขาจะาหวเป็นสังฆทานไปนมีหารทานเป็นส่วนกลางเราใช้ไม่ได้เลยถ้าเหลือตามสมณวิสัย ก็ต้องเลี้ยงเพื่อนเลยกันคือเพื่อนพระพิกษุสมณีนเพื่อไปงานสาธารณประโยชน์หรือว่าสร้างวัดสร้างวาให้เกิดคุณประโยชน์แก่บคุคคลผู้ให้อย่างนี้เขาเรียกว่าพระแต่ว่าถ้าการเงินส่วนตัวไว้วันนี้เป็นเงินส่วนตัวเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในทางพระศาสนาหรือสาธารณประโยชน์อย่างนี้เขาเรียกว่าประทัตตุปชีวีเปรต ฉะนั้นการที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททําบุญกับเปรตตายแล้วท่านก็เป็นเปรตด,ด้วย <c oughs> ทั้งนี้เพระอะไรเพราให้แก่คนที่ไม่มีคนให้แก่ขโมยเพย์ของพระมาอาศัยหลอกลวงชาบ้านแบบนี้องค์สมเด็จพระินสศีบอกว่าไม่มีอนิสงส์้านกล่าวว่าเราอยู่ใกล้คนเช่นใดก็เป็นเหมือนคนเช่นนั้น อันนี้ในสมัยที่อาตมาเป็นนักเทศเนี่ยเคยถูกเพื่อนนักเทศะนามเพื่อนนักเทศก็มีองค์เดียวแหละหมายความมีนักเทศเป็นเพื่อนกันมากแต่มีอยู่องค์หนึ่งตอนนั้นอาตมาอยู่ที่วัดบานองโคเพอเสนนายจังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยากําลังสร้างหอสุดมนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นอาตมาก็มีหนี้แปดพันบาท แล้วบรรดาทายกที่ชอบโกงเงินสงเขาก็เกลียดถ้าเขาต้องการยังเงินไปให้กู้บางอะไรบ้างและได้มีมาแตมาก็ชำระหนี้หมดการที่ต้องเป็นหนี้เพราะว่ากันพวกทายกเร็วๆทั้งหลายเหล่านั้นเอาเงินไปให้เขากู้เมื่อถ้าเป็นหนี้แล้วถ้าเราได้มาแล้วก็ต้องใช้หนี้แล้วทายกพวกนั้นก็ไปบอกกับพระองค์หนึ่งเวลานี้เป็นพระราชาคณะ และก็อยู่กันคนละจังหวัดเมื่อเวลาเทศก็มาพบกันตอนหน้าทายกที่เร็วเหมือนกับเขาเขาว่าหันมาถามว่าเวลานี้เป็นหนี้เท่าไรก็ตอบว่าเป็นหนี้แปดพันบาทถ้าถามว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้ก็เลยบอกว่านั่นมันเป็นเรื่องของผมถ้าถามก็ว่าท่านเป็นนักเทศความจริงก็เป็นนักเทศไล่ๆกัน ถามว่ารวยไหมเขาก็ตอบว่ารวยสิเขารวยถามว่ารวยเท่าไรเขาบอกเขารวยเป็นแสนแล้วถามว่ารวยเพราะอะไรเพราะว่าเงินส่วนตัวแล้วต่อมาพราะนั้นก็ตั้งโรงขายไม้ขึ้นในนามของพี่ชายในก่อนต่อมาในอีกสมัยหนึ่งท่งานก็ได้เลื่อนเป็นพระราชาคณะนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทไต้เงินเนี่ยมันมีค่า มีค่าพอที่จะซื้อตำแหน่งพระราชาคณะได้บังกระมังแต่ว่าพระนักเทศที่เทศสอนเขาแบบนี้แต่ว่าตัวโรยแบบนั้นสอนให้ยาบานเขาละเพะื่อไความโลภแต่ว่าตัวเองมันโลภตะเองมันก็ทํานองไอ้เจ้าคนที่ลงนรกนี่แหละก้าตดมาไม่ได้ยกย่องตัวแตเล่าให้ฟังว่าสมัยนี้มันก็มีนี่ข้อดีห้าที่ท่านว่าเป็น ว่าว่าเป็นกรรมหนักในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมก็คือบวชแต่ตัวเนี่ยประเภทที่เล่าเมื่อกี้นี้เป็นบวชแต่ตัวต่ว่าลีลาของเขาอยิโยมเขาดีอัตมามากคนที่เห็นเขาเข้ามีคนเคารพนับถือเขามากเขาเรียบร้อยงานก่อสร้างก็เป็นไปด้วยดีรวดเร็วแต่ว่าคําว่าเงินส่วนตัวนี่เขาไม่ยอมเอามาร่วมเลย เขาจะร่วมดีเพราะเงินที่นำมาก่อสร้างแล้วปากเขาก็หวานพูดดียกยอคนดีนะนี่เป็นอันว่าไอ้คนโกงเ่ยเขามีวาจาดีย้อนใหม่นิดในข้อห้านะที่่านว่าเป็นกรรมหนักก็ได้ฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมคือเป็นพระแต่ตัวแล้วก็มัวเมาในลาบยศสเสริญส,สุข แล้วก็แถมมัวเมาในกามาสุขด้วยไอ้ากากมมาสุขคือความอยากได้นาะมิรต,ต่างๆกามาคือความใคร่แล้วมีเป็นพระที่มีน,นะมีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมั่นบ้างมีวิปัสนาญาณดีบ้างเพราะว่าสมัยนั้นนะพระทรงชานสมาบัติมีเยอะ ได้พระที่ทรงอภิญญาก็มีเยอะแล้วก็สงสัยว่าอาจจะมีพระอริยะก็เยอะด้วยท่านบอกว่าที่เป็นพระอริยะเจ้ามาไม่ทันโอโหเดี๋ยวตอนนี้ย้อนนิดนิยมนะพระท่านบอกเองก็ห้ขอย้อนหน่อยนะ้าฟังว่าที่ท่านว่าเป็นกรรมหนักในฐานนะที่ท่านเป็นพระปลอมคือบทแต่ตัวใจไม่เป็นพระ แล้วก็มัวเมาในลาบเคยชอบรวยมัวเมาในยศที่เขาตั้งให้มัวเมาในคำสรรเสริญคำสรรเสริญที่เขาสรรเสริญว่าแหมท่านมีศักดิ์สีใหญ่แล้วก็มัวเมาในกามสุขคืคอมีความคล้ในกามารมณ์มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีพระที่มีสมาธิทรงเป็นฌานบ้าง แล้วก็มีพระที่ทรงวิปัสนาญาณดีบ้างถ้าดีนี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าแลลว,ว่าดีขั้นใกล้ๆสังขารุปเปฆายานเป็นโลคิวิสัยแต่เวชาญด้วยมีวิปัสนาญาณด้วยยังไม่ถึงพระโสดาบานันใกล้จะเป็นพระโสดาบานันก็ถือว่ามีวิปาาัสนาญาณดีถ้าท่านว่าแปว่าที่เป็นพระอริยเจ้าก็มีที่มาไหว้ท่านท่านก็เลยทําเป็นใหญ่ในฐานะที่เป็นเจ้าคุณ กรรมอันนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านให้ลงเวจีมหานรกฟังให้ดีในโยมนะให้โยมฟังพระนะั้ไม่ต้องฟังหรอกถ้าไม่ดีก็ลงไปเองตามมัธยาาสัยไอเรื่องการพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้พระฟังเพราะพระให้พูดให้พระฟังมันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกับมาเรพ้วเน่าไปขายสวน าพระที่ท่านจะฟังอาตมาพูดนะ่ะท่านมีความรู้ดีอาตมามากอาตมานี่เป็นพวกไก่หรือว่าเป็นพวกเป็ดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายเพราะในพระพุทธศาสนานี่มีการศึกษาน้อยได้การอบรมก็น้อยสังคมก็น้อยไม่เหมือนกับพระที่ท่านทรงสังคมใหญ่ฉะนั้นจึงได้เป็นพระกระจ้อยร่อยไม่มีอะไรกับเขาแต่ว่าจะมาให้เดยนะอยธถาบรรดาศักดนะิ์น่ะ ตำแหน่งลงตานี่สบายใจแล้วมีความสุขใจพอแล้วอย่าให้ไปมั่วสมกับไอการฝ่าฝืนพระวิน,นัยพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมาหาเทระสมาคมและกฎกระทรวงเลยเพราะว่าตมาเคยถูกบรรดาพระที่มีศักดิ์ศรีรบกวนคือคมเหงมาตลอดเวลา ตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระเนี่ยพระที่มีศักดิ์ศรีมีฐานะดีที่เลวในรลกคนอยู่ตลอดเวลาจนทั้งระยะปลายสุดท้ายนี่สร้างวัดราคาเป็นร้อยล้านสร้างวัดร่วมกับวัดซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยของที่เหลืออยู่ก็ใช้ไม่ได้พยายามบอกบุญชักชวนบรรดาญาโยมพูบริษัทให้สร้างขึ้น แต่ว่าท่านผู้มีอำนาจในทางพระพุทธศาสนากลับยืนยันว่าเป็นการสร้างวัดแข่งวัดเป็นการสร้างวัดซ้อนวัดเห็นไหมเขาสร้างรวมเพื่อเป็นที่เดียวกันแต่ว่าตีความหมายว่าเป็นการสร้างวัดชิดวัดสร้างวัดซ้อนวัดตอนนั้นเลยประกาศว่าถ้าไม่รับไว้ก็จะประกาศแยกเป็นนิกายใหม่คือเป็นพุทธนิกาย เรื่องนรกี่กายนี้ไม่ขอรวมแต่ก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลายท่านที่เป็นพ่อพระผู้ใหญ่ที่คนรกันเคารพหนึ่งสมเด็จพระพุทธโคสาจารย์วัดสามพยาสองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชภาธิการามและก็สมสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสุทัศ และก็พระเดชเระคุณไม่รู้ว่าที่จะคุณอะไรเดิมชื่อเสวยวัดไตรมิตรและก็มีหลายสิบเจ้าคุณมีหลายร้อยพระม,าระมาหาปร,รียนที่เป็นผู้ทรงมีความดีรู้สึกว่าท่านผู้นี้เป็นพระยืนยันว่างานนี้ต้องเป็นไปตามรูป ตอนนี้สุดท่านอาตมาก็ยื่นโนติสว่าถ้าวันที่8มกราคม2520งานนี้ไม่สำเร็จงานนี้มหานิกายจะอาไปไม่ได้จะต้องให้เป็นธรรมยุทธ์หรือไม่งั้นก็อขอแยกนิกายไปเรื่องการตั้งนิกายนี่ไม่มีกฎหมายบังคับแล้วก็ถือว่าท่าเลวแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ขอราคาเป็นร้อยล้านนี่เขาให้นี่ไม่รับนี่มันคนเลวจริงๆ เพรานั้นว่าพระเดชพระคุณทุกท่านขอขอบคุณท่านที่ถึงเป็นพระก็มีครัวาก็มีจัดงานให้ร่วมความเป็นวัดของคณะสงฆ์ไทยแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่ดีอะไรนะักถึงแม้ว่าปัจจุบันก็เวลานี้เดือนอะไรที่พูดนี่ตุลาคมนะวันที่สองปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะเงียบก็เงียบแบบคลื่นใต้น้ำจาจนนั้นยิงขอ,อยันไม่ว่า ถาพวกอรชีพวกนี้กำเริบขึ้นมามารลยคราวนี้เราจะจัดการกันขั้นเด็ดขาดเพราะว่าในฐานะที่บรดาญาติโยมพุทธบริษัทลงทุนเป็นร้อยๆล้านและก็เป็นฐานที่สร้างศรัทธาสร้างกำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความเข้าใจในเรื่องของศาสนา และก็เป็นการรวมกําลังใจเป็นศูนย์สองเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นธุรกันดาลทั่วประเทศโดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้หัวทรงสนับสนุนขอให้ตั้งขึ้นแล้วก็ทรงพระราชทานทรัพย์มาถึงสามแสนเศษแต่ว่าบรรดาพวกเปรตทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่เห็นคุณไม่รวมตัวเข้ามาด้วยและพยายามหาทางฝ่าฝืาฝาฝานด้วยการบางอย่างเวลานี้วัดที่อยู่นี่ ยังมีอะไรผิดกฎพระพระวินัยบัญญัติพระพระผิดพระวินัยอย่างหนึ่งผิดพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ผิดกฎมหาเทระสมาคมแต่ว่าเขาไม่ทํากันเขาปล่อยกันไว้เฉยๆที่ท่านผู้ใหญ่ที่กล่าวมันนี้ท่านอยู่ไกลต่คนที่อยู่ใกล้นี่เขาไม่ได้สนใจแสดงว่าสภาวะของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าคุณนรกองนี้หละ เว้นนั้นว่าเวลานี้เรากำลังคอยเวลานี้พร้อมแล้วที่จะกำลังคอยถ้าแสดงเด็ดย่างเขาก่อนเวลานี้เราก็จะใช้พระวินัยบัญญัติพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กดมหาเทรสมาคมเข้ายันว่าดูที่ยันอยู่ไหมถ้ายันมาอยู่เราจะถือว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเสียสละทรัพย์ก็มา ไม่ได้บูชาเปรตไม่ได้บูชาสัตว์ดิเจชานเขาบูชาพระฉะนั้นวัดนี้ต้องแยกตัวออกจากสองนิกายเป็นพุทธนิกายและพวกเราก็จะทำยัตติกันใหม่คือไม่ขึ้นกับใครทั้งหมดจะขึ้นกับพระนะของเราซึ่งเราจะมีความเห็นร่วมกันวัดหนึ่งเราจะเคารพในพระวินัยบัญญัติสองเคารพในศีล สา,สามครรพในสมาธิสี่ครรพในวิปาาัสนาญาณและเวลานี้คณะของเราก็ค้นฟ้าวิชาการทางพระพุทธศาสนาจนทั้งทำคนนับแสนคนให้ทรงอยู่ในศิลห้ามีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาตามสมควรความรู้ความสามารถนี่ไม่ใช่คณะของคณะอาตมาแต่เป็นความรู้ความสามารถที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว จากนั้นคณะของเราจะไม่ยอมรับนับถือพวกอาัชีทั้งหลายที่เข้ามาทำลายพระพุทธศาสนาซึ่งอยู่ในคราบของเิสุสมณเนนที่เราถือว่าเป็นคนที่เลวที่สุดเมื่อก่อนนี้เราเกรงใจต่อไปเราจะใช้เฉพาะวินัยเท่านั้นและปัธรรมวินัยเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องบัคับบัญชาได้ยอมรับนับถือ ใอ้ตัวหนังสือที่เขียนขึ้นมาเป็นพระราชบัญญะที่ไม่ใจหัวไม่รู้ด้วยให้ท่านเซ็นหนึ่ง,งกมหาหาเทระสมาคมหนึ่งกดกระทรวงหนึ่งแล้วเขาเขียนกันขึ้นมาแล้วเขาไม่ยอมรับทำถอเราก็ไม่ยอมรับแล้วก็เขาได้โปรดทราบว่ายาเสอกเข้าเอาระเบียบที่ตนไม่ปฏิบัติเขามายุ่งในที่นี้ถ้าว่าท่านทํากันเมื่อไรเมื่อน,นั้นแหละจะพบของดีซึ่งท่านขาดไม่ถึง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าอะไรมันแรงไปบ้างก็ต้องขออภัยเพราะช้ำใจเต็มทีแต่าการช้ำใจนี้ไม่เป็นการเสียใจเราเสียดายอยู่นิดหนึ่งว่า,าศาสนาขขงองค์สมเด็จพระจินศรีที่ครวว่าทำได้ดีแต่พระไม่ค่อยจะสนใจวันนี้ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเด่บันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี